สวัสดีครับ เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้ชุมชนชุมชนหนึ่งเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนหรือโครงการใหญ่ๆจากข้างนอกกันนะครับ แต่เป็นการโตมาจากข้างใน จากพลังของคนในชุมชนกันเอง วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของการพัฒนาชุมชน ผ่านกรณีศึกษาที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันด้วยคำถามนี้เลย ทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชุมชนคืออะไร อืม ที่ดินหรือเปล่า เงิน หรือว่าเทคโนโลยีคำตอบจริง ๆ อาจจะเรียบง่ายแล้วก็อยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ แล้วเรื่องที่เราจะคุยกันต่อจากนี้แหละ มันจะบอกคำตอบได้ชัดเจนมากๆเลย ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ เรามาปูพื้นฐานกันก่อนดีกว่าว่าคำว่าชุมชนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เพราะความหมายของมันเนี่ยลึกซึ้งกว่าแค่การที่คนมาอยู่รวมๆกันในที่เดียวกันเยอะเลยครับ ถ้าว่ากันตามหลักจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ชุมชนไม่ได้ถูกจำกัดด้วยพื้นที่ทางภูมิศาสตร์เลย แต่หัวใจของมันคือความสัมพันธ์ครับ คือการที่คนมารวมตัวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน เนี่ยแหละครับ จุดเริ่มต้นของพลังทั้งหมดที่ว่า โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าชุมชนคืออะไร ทีนี้มาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่าครับ ซึ่งนี่คือเรื่องราวที่เป็นเคสหลักของเราในวันนี้เลย เรื่องราวของชุมชนแห่งหนึ่งที่เคยเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ ชุมชนไม้เรียงครับ ที่ตำบลไม้เรียงเนี่ยนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่เลยมีอาชีพหลักคือการทำสวนยางพารา ซึ่งมันเป็นทั้งวิถีชีวิต และก็เป็นแหล่งรายได้สำคัญของเขามาอย่างยาวนานเลยล่ะครับ แล้วปัญหามันก็เริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อชาวบ้านทำตามนโยบายส่งเสริมให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งผลก็คือทุกอย่างมันไปผูกอยู่กับราคายางพาราอย่างเดียวเลย พอราคามันตกฮวบโอ้โห ทีนี้ก็ขาดทุนสิครับหนี้สินก็เริ่มพอกขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกตอนนั้นมันคงเหมือนแบบอนาคตมันมืดไปหมด ควบคุมอะไรไม่ได้เลย แต่เรื่องมันไม่ได้จบแบบเศร้าๆ แค่นั้นนะครับ เพราะว่าไอ้วิกฤตเนี่ยแหละครับ มันเป็นตัวจุดประกายให้เกิดผู้นำที่พาทุกคนลุกขึ้นสู้ จนกระทั่งคุณประยงรณรงค์เนี่ยซึ่งเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยได้รับรางวัลแมกกาไซไซอันทรงเกียรติเลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งมันเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จที่แบบสุดยอดมากจริง คำถามคือ แล้วพวกเขาผ่านวิกฤตนั้นมาได้ยังไง อะไรคือจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มันอยู่ที่มุมมองครับ คือการเปลี่ยนจากการนั่งรอความช่วยเหลือ มาเป็นการลุกขึ้นมาสร้างพลังจากข้างใน จากพวกเขากันเองนี่แหละครับ คนที่มาจุดประกายความคิดนี้ก็คือคุณประยงนี่แหละครับ ท่านบอกชาวบ้านด้วยไอเดียที่มัน เออ เรียบง่ายมาก แต่กลับทรงพลังสุดๆ ท่านชี้ให้เห็นว่า เฮ้ย สินทรัพย์ที่แท้จริงของเรานะมันไม่ใช่สวนยางนะ แต่มันคือคนนี่แหละ คือสติปัญญา แรงกาย และความสามัคคีของพวกเราทุกคนในชุมชนนั่นเอง แล้วจากความคิดนั้นมันก็กลายมาเป็นแผนการที่ชัดเจนมากเลยครับ นี่คือ step ที่พวกเขาใช้พลิกเกมเลยนะ หนึ่ง. คือมานั่งคุยกันให้เคลียร์ไปเลยว่าปัญหาจริง ๆ ของเราคืออะไร สอง. หาผู้นำหาคนที่เป็นแกนหลักที่ทุกคนไว้ใจ สาม. พอมีแกนแล้วก็รวมกลุ่มกันให้แข็งแกร่ง และ สี่ สำคัญที่สุดลงมือทำทำในสิ่งที่ตัดสินใจร่วมกัน คือลุกขึ้นมาจัดการปัญหาด้วยมือของตัวเองเลย รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไม้เรียงเนี่ยมันตรงเป๊ะๆกับคำนิยามของคำว่า การพัฒนาชุมชน หรือ community development ที่องค์การสหประชาชาติเขาให้ไว้เลยนะ คือมันคือกระบวนการที่คนในชุมชนนั่นแหละ เป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลง เป็นพระเอกของเรื่องเลยครับ ภาพนี้มันอธิบายความแตกต่างได้ชัดมากเลยครับ ระหว่างแนวทางเดิมๆ ที่รอความช่วยเหลือจากภายนอก ที่เราเรียกว่า top down ซึ่งอาจจะทำให้เราต้องพึ่งพิงเขาไปเรื่อยๆ กับแนวทางที่ไม้เรียงทำที่เรียกว่า bottom up หรือจากล่างขึ้นบน ที่คนในพื้นที่ลุกขึ้นมาเป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือ การพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน และไอแนวทาง bottom up แบบนี้มันมีหลักการสำคัญอะไรบ้าง นี่เลยครับ เจ็ด ข้อหลักๆ เริ่มตั้งแต่การที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ต้องหาผู้นำในท้องถิ่นให้เจอ แล้วก็ทำงานเป็นกลุ่ม ลงขันกันเองทั้งแรงงานและเงินทุน และที่สำคัญที่สุดคือทุกคนต้องรู้สึกว่า นี่คือโครงการของเรา เราเป็นเจ้าของร่วมกัน ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวของไม้เรียงนะ จะเห็นครบทั้ง เจ็ด ข้อนี้เป๊ะๆเลยครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าไอเดียแบบเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ที่ประเทศไทยหรือที่ไม้เรียงนะครับ จริงๆ แล้วมันคือการเคลื่อนไหวระดับโลกเลย เป็นองค์ความรู้ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมาก ๆ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูเนี่ย จะเห็นว่าแนวคิดนี้มันก็มีวิวัฒนาการของมันมาได้เรื่อยเลยนะ ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นู่นเลย แล้วก็มาบูมในอเมริกายุค หกสิบเอส ที่เขาสู้กับความยากจน พอมา เจ็ดสิบเอส ก็เริ่มเน้นเรื่องการเสริมพลังให้คนรากหญ้า แล้วล่าสุดในยุค เก้าสิบ ก็มาโฟกัสเรื่องทุนทางสังคม ซึ่งมันก็คือเรื่องความสัมพันธ์ ความไว้ใจเครือข่ายของคนในชุมชนนั่นแหละครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายมันก็กลับมาที่เรื่องคนอีกแล้ว และถึงแม้หลักการแกนกลางมันจะเหมือนกันนะ แต่วิธีการนี่คือหลากหลายมากครับ แต่ละที่ก็มีสูตรของตัวเอง ปรับไปตามบริบท บางที่อาจจะเน้นใช้สินทรัพย์เดิมที่มีอยู่ บางที่เน้นเรื่องเศรษฐกิจ บางที่ก็เน้นเรื่องการวางแผนร่วมกัน คือมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว เราเห็นเรื่องราว เห็นหลักการกันมาหมดแล้ว ทีนี้คำถามคือ แล้วเป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดนี้ของการสร้างพลังจากข้างในเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ หัวใจของมันจริงๆนะครับ มันไม่ใช่การสร้างถนน สร้างตึก แต่มันคือการสร้างคนกับสังคมต่างหาก เป้าหมายปลายทางเลยก็คือ การสร้างสังคมที่เท่าเทียม ที่ทุกคนเข้าถึงโอกาสได้ มีอำนาจตัดสินใจเรื่องของตัวเอง และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ การสร้างพลังให้พวกเขายืนได้ด้วยขาของตัวเองอย่างยั่งยืน เรื่องราวของไม้เรียงมันพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชุมชน ก็คือผู้คนนั่นเอง ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสุดท้ายนี้ดูว่า เอะแล้วในชุมชนรอบๆตัวเราล่ะ มันมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่กำลังรอวันที่จะถูกปลดล็อก เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของเราเอง